อันนี้เป็นบูสตาร์ผงนะคะ บูสตาร์ผงเราจะผสม น้ำ100 ลิตรนะคะ กับ ผงเราจะใส่ไปประมาณ 5 ช้อนนะคะ 3 4 5อันนี้นะคะเราใส่ไปประมาณ5 ช้อนต่อน้ำ100 ลิตรนะคะ แล้วก็จะผสมกับบูสตาร์ที่เป็นน้ำนะคะที่เป็นน้ำ อันนี้นะคะเขย่านิดนึงนะคะ บูสตาร์ที่เป็นน้ำนะคะเราจะผสมไปประมาณ10 ฝาใช่ไหมคะ10 ฝา
ฝาละ10 ซีซี
ฝาหนึ่งมีประมาณ10 ซีซีนะคะ ขออนุญาตใช้เล็บ แกะเลย อันนี้นะคะ1 ฝา
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
เราใช้ประมาณ10 ฝานะคะต่อน้ำ100 ลิตรนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการฉีดพ่นนะคะ เราไม่ใช้ขัน อันนี้มืออาชีพ อันนี้มืออาชีพ ฮะ
อันนี้เอามาใส่อะไรคะ
ใส่ฮอร์โมนค่ะ
ใส่ฮอร์โมนใช่พืชอะไร
ใช่ อ๋อเป็นข้าวโพด เป็นข้าวโพดนะคะเป็นข้าวโพดค่ะ